เสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีครับ วันนี้ลุงขึ้นมาทำความสะอาดใช้แปรงปัดฝุ่น แผงควบคุมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ รุ่นแรกที่ลุงออกแบบและใช้งานอยู่ อันนี้น่า10 ปีแล้วนะครับ น่าจะประมาณ10 ปีแล้ว ก็สายไฟก็ยุ่งยุ่งเหยิงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ลุงก็เอาแปรงมาทำความสะอาด Solid Block Terminal ขั้วสายแล้วก็ตัว Inverter ของ Suver นี่เป็น Modify Sine Wave สมัยก่อนนั้นยังไอตัว Pure Sine Wave มันยังราคาแพง ก็ใช้ Modify Sine Wave ราคาถูกๆ ส่วนตัวนี้นะครับของ CJ 3,500 วัตต์เนี่ย อันนี้เป็น Pure Sine Wave ซื้อมาสำรองไว้ในกรณีที่ตัวแรกเสีย คือระบบนี้มันจะมีสำรองหมดแล้วนะครับ ยกเว้นแบตเตอรี่อ่ะไม่มีสำรอง ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่มือสอง แบตเตอรี่น้ำขนาด 150 แอมป์อาว นี่ใช้มาเป็นปีที่สองแล้ว นี่เพิ่งจะเติมน้ำกลั่นลงไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ยังหมาดๆอยู่เลยยังเปียกอยู่ โอเค ก็โวลต์ขนาดนี้นะครับ เนี่ยโวลต์ขนาดนี้ก็ได้ 25.7 เพราะมีการใช้โหลดที่ใช้คือพัดลมตัวนี้นะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วก็น่าจะได้ประมาณนี้ละ 25.6 25.7 ก็เต็มที่ไฟเขาเต็มที่ประมาณนี้นะครับ ไอโอกาสจะขึ้นถึง 26 เนี่ย หรือ 13 โวลต์ในกรณีที่ใช้ระบบ 2 โวลต์นะ มันคงเป็นไปได้ยาก เพราะว่าแบตน้ำเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้แหละครับ 25.8.7 ทำนองนี้นะครับ ข้อเสียแบตน้ำคือตรงนี้โวลเตจอิสระมันค่อนข้างจะต่ำ ความสามารถในการนำกระแสออกไปใช้ก็เลยต่ำตามไปด้วยนะครับ แต่ว่ามันทนเท่านั้นเองดูแลง่าย นานๆก็มาเติมน้ำกลั่นสักทีหนึ่ง เช่นประมาณ2 เดือนครั้งหนึ่งทำนองเนี้ยนะครับ ก็ใช้มาใช้แบตเก่าเป็นปีที่สองเข้าปีที่สองนะ ก็น่าจะประมาณอีกไม่กี่เดือนก็จะครบ2 ปี แต่คงไม่ถึง3 ปีอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ตรวจเช็คดูแผ่นธาตุเนี่ยมันเริ่มจะเปื่อยแล้วแค่ตอนซื้อมามันก็ไม่ค่อย มันก็เริ่มจะเปื่อย <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เปื่อยมากขึ้นนะถ้ามันแผ่นธาตุมันสึกหรอบางมากๆ มันก็เก็บไฟไม่อยู่นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าจะเปลี่ยนใหม่คราวนี้ก็จะใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด 200 แอมป์อาวชั่วโมง ซึ่งจะสามารถจ่ายกระแสไฟได้มากขึ้นนะ ก็จะสามารถนำไฟไปใช้ประโยชน์ได้ ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น ระบบนี้เป็นระบบขนาด 2,700 วัตต์ นะครับ ตามที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ 2,700 วัตต์ ก็ ยังไม่ใหญ่มากลุงก็รองบประมาณเก็บเล็กผสมน้อยจากเบี้ยคนแก่มั่ง จากเงินรายได้พิเศษเล็กๆน้อยๆหยอดกระปุก พอมากขึ้นก็มาทำสักทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับนานๆจะได้ทำสักทีแต่ระยะนี้ไม่ได้อัปเกรดไม่ได้ปรับปรุงระบบพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะครับเพราะว่า มีงานอื่นที่จะต้องใช้สตังค์ ในการปรับปรุงบ้านเรือน ก็เลยทำอย่างอื่นไปก่อนพวกนี้ก็ใช้ได้ก็ใช้ไป ใช้แค่ส่องสว่างภายนอกอาคารภายนอกบ้าน เมื่อสักครู่นี้ตอนเช้าช่วงเช้าลุงก็เพิ่งจะจัดงานซ่อม ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เฉพาะจุด นะครับ เฉพาะจุดเนี่ยนะ เป็นเสาแล้วมี แผงแสงอาทิตย์อยู่ข้างบนแล้วมีหลอดไฟนะก็ซ่อมไปได้3 จุดละนะครับ3 จุดละแล้วก็ไปซ่อมจุดอื่นๆอีก2 จุดเป็น5 จุด แล้วก็ขึ้นมาทำความสะอาดแผงพลังงานแสงไม่ใช่แผงขึ้นมาทำความสะอาดไอ้แผงควบคุมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ส่วนแผงพลังงานแสงอาทิตย์นั้นก็ฝุ่นจับเขอะ ไม่รู้จะหาน้ำที่ไหนมาล้างนะครับ <laughs> น้ำมันก็จะมี <laughs> อาศัย สายฝนนะฝนตกลายชะล้างไป แต่ถึงไม่ค่อยจะมีน้ำมันก็ไวแสงพอ แผงพลังงานแสงอาทิตย์นี่ก็ใช้มา10 ปีนะครับ ก็ยังไวแสงอยู่นะยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ